คณิต Everything เพราะทุกสิ่งคือคณิตศาสตร์ มาเจอเจอกันเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะสำหรับคณิต Everything เพราะทุกสิ่งคือคณิตศาสตร์ค่ะ เดือนที่แล้วได้รู้กันไปแล้วนะคะว่าคณิตมันเป็นพื้นฐานของชีวิตของเราจริงๆ แล้วก็ทำให้เรารู้กระบวนการต่างๆนะคะ แล้วเราก็ได้ผู้เชี่ยวชาญค่ะ อย่างท่านอาจารย์ประเสริฐนะคะ มาพูดคุยกับเราเป็นประจำด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้เช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องเรียกพี่เสริฐเนาะ
<laughs> ครับเอาเอาเอาที่ถนัดเลยครับอาจารย์ก็ได้พี่เสริฐก็ได้ครับผม
ให้เข้าคอนเซปต์ ได้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวก็พี่บ้าง เดี๋ยวก็อาจารย์บ้างนะคะ
ฮะ
เดือนที่แล้วทำให้กลับไปคิดเหมือนกันนะคะ อาจารย์ค่ะว่า โอ้ จริงนะ เราถูกหล่อหลอมมาด้วยกระบวนการขั้นตอน และด้วยความที่อย่างพี่นิตาเองเนี่ย พี่นิตาเรียนเขาเรียกว่าสายวิทย์คณิตนะคะมันก็ทำให้มีกระบวนการมีขั้นตอนในการคิดค่อนข้างจะเป็นระบบ
อืม อย่างเป็นระบบใช่ใช่ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าคือวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยคือตัวเองจริงๆแล้วตัวเองก็ไม่ได้คิดนะตอนที่ตัวเองเรียน
อืม ค่ะ
ก็รู้สึกว่าตอนตอนเข้ามาเรียนเนี่ยตอนสมัยปริญญาตรีเนี่ยก็เข้ามาเรียนปกติครับก็เจอเพื่อนเจออะไรคุยกันปุ๊บคราวเนี้ยเนื่องจากเป็นเพื่อนต่างสาขากันก็จะไม่ค่อยได้เจอกันมากมาเจอกันอีกทีนึงครับตอนปีสี่ก็ผ่านไปประมาณ
ค่ะ
สามสี่ ปีคือบังเอิญนั่งรถเมล์กลับบ้านด้วยกันก็นั่งคุยกันไปเรื่อยๆพอคุยกันไปสักพักหนึ่งเพื่อนพูดมาคำหนึ่งครับว่าทำไมถึงคิดเป็นระบบระเบียบเราก็งงเราคิดเป็นระบบระเบียบเหรอ
อืม อ๋อ เป็นความเคยชินไปแล้วอืม
คือคือมันกลายเป็นความเคยชินที่เกิดจากการเรียนสั่งสมพวกคณิตศาสตร์มาเนี่ยที่เราต้องรู้ว่าต้องทำขั้นตอนนี้ก่อนทำขั้นตอนนี้ก่อนเวลาเรียนคณิตศาสตร์เนี่ยก็ถ้าเป็นในเรื่องของการพิสูจน์เนี่ยก็จะบอกว่าอ่ะไอ้นี่จะมาได้เนี่ยต้องมีไอ้ตัวนี้เกิดขึ้นก่อนนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆมันลอยมาได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เหมือนจะบอกว่าอยู่ๆห้องนี้จะมีพี่นิตามาไม่ได้ถ้าพี่นิตาไม่เดินเข้ามาในห้องนี้ก่อนเพราะนั้นเราจะบอกไม่ได้เลยว่าอยู่ๆมีพี่นิตาต้องบอกก่อนว่าพี่นิตาเดินเข้ามาในห้องนี้แล้วนะถึงจะมีพี่นิตาอยู่ในห้องนี้อย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ผมพูดเป็นในแนวที่ให้เข้าใจง่ายนะครับ
อา โห อย่างนี้เลยค่ะอาจารย์ค่ะ แล้วทำไมที่นิตาเองเนี่ยกลายเป็นว่าตอนที่อยู่ประถมหรือมอต้นอย่างเงี้ยสนุกสนานกับการเรียนคณิตศาสตร์แล้วก็ได้เกรดดี แล้วทำไมพอมันเป็นคณิตศาสตร์ช่วงมปลาย หรือว่าแยกสายมาเป็นวิทย์คณิตแล้ว แล้วพอเข้าสู่มหาวิทยาลัยมันถึงยากแล้วมันถึงไม่ได้แบบเหมือนตอนเรียนประถมอาจารย์
คณิตศาสตร์ครับจริงๆแล้วเนี่ยคือพอเป็นจะเรียกว่าคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นแบบรูปธรรมกับนามธรรม
ค่ะ
นะครับคือสิ่งที่จับต้องได้กับสิ่งที่จับต้องไม่ได้นะครับอ่ะผมบอกอย่างนี้ครับว่าสมมติมีหนึ่งบวกหนึ่งพี่นิตาว่าได้เท่าไหร่
สอง
อ่ะแต่ถ้าสมมุติว่าผมบอกว่ามี x บวก x
เอาแล้ว
เริ่มงงแล้ว เริ่มงงแล้วใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะคราวนี้พอไม่ไม่ใช้คำว่า x ละกันผมบอกว่ามีมังคุดหนึ่งลูกไปรวมกับมังคุดอีกหนึ่งลูกจะได้มังคุดกี่ลูก
ค่ะ สองลูก
อ่ะเห็นไหมถามว่าทั้งสามอย่างที่ผมพูดมาเนี่ยมันคือสิ่งเดียวกันนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เพราะนั้นคือเวลาที่เราเป็นเด็กเนี่ยเราเจอตัวเลขที่มันจับต้องได้เรารู้ว่าหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง
อืม
สองบวกสองได้สี่หรือว่าสามคูณสองได้หกอย่างเงี้ยเราก็จะสนุกกับมันสนุกกับการท่องสูตรคูณสนุกกับการนับนะครับอ่ะมีเลขห้าสมัยก่อนมีเลขห้าอย่างเงี้ยบวกไปอีกสี่เท่าไหร่ก็นับนิ้วห้าหกเจ็ดแปด
ค่ะ อ่า เก้า
เก้าอย่างเงี้ยเราก็นับนิ้วนับเลขนับอะไรอย่างเงี้ยได้มันก็เลยดูเป็นความสนุกสนานเพราะนั้นใครที่ในตอนเรียนประถมเนี่ยเราสนุกกับเรื่องพวกเนี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกสนานมันโอเคนะนู่นนี่นั่นนู่น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับก็อาจจะมีความยากขึ้นมาเรื่องของการลบการคูณการหารอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาในคณิตศาสตร์ตัวหนึ่งครับคือการแก้ปัญหาต่างๆของคณิตศาสตร์เนี่ยเราจะพูดกันว่าทุกปัญหาถ้าสามารถมองเป็นสมการคณิตศาสตร์ได้
อืม
มันจะสามารถหาวิธีแก้หรือหาทางออกได้ในรูปแบบของคณิตศาสตร์
แปลว่าอาจารย์สนุกแบบนี้เหรอคะ ถึงได้เรียนปอตรีปอโทอะไรอย่างเงี้ยมาเหรอคะ
มันก็เป็นส่วนหนึ่งครับ ส่วนหนึ่งก็คือพอเราสนุกกับเรื่องพวกนี้แล้วเราสามารถที่จะแยกออกว่าอะไรคือตัวแปรอะไรคือตัวเลข
อ๋อ ค่ะ
พอเราเข้าใจแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งเดียวกัน พอมันเป็นสิ่งเดียวกันปุ๊บเราก็จะไม่มีความแปลกใจว่าอันไหนคือตัวแปรอันไหนคือตัวเลขเราก็จะมองว่ามันเป็นสิ่งเดียวกันเพราะว่าเนื้อแท้ของมันแล้วก็คือเป็นรูปแบบเดียวกันเพียงแต่ว่าพอเราพูดถึงว่าตัวแปร
อืม อืม
x เราก็จะงงตัวแปร x x คืออะไรมีค่าเป็นเท่าไหร่ทำอะไรกับมันได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวนั้นมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าไม่ชอบคณิตศาสตร์แล้วเอ๊ะทำไมอยู่ๆ
ค่ะ อืม ยาก
x คูณ x เป็น x กำลังสองแต่ x บวก x ได้ สอง x ก็จะเริ่มงงว่าเอ๊ะทำไมสองตัวนี้มันก็คล้ายๆกันแต่ทำไมคำตอบมันถึงไม่ได้เขียนเหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าอาจารย์จะบอกว่าจริงๆแล้วว่าการที่เราพอเราเรียนขั้นสูงขึ้นเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยการที่เราเรียนอย่างแคลคูลัสก็ดีหรืออะไรแบบเนี้ยมันไม่ได้สอนแค่ให้เรามาคำนวณแต่มันสอนให้เราได้รู้กระบวนการหรือแม้กระทั่งการแทนค่าหรือแม้กระทั่งเราอาจจะเอาไปประยุกต์กับเรื่องอื่นๆในชีวิตประจำวันได้ด้วย
ใช่ครับผมคือคือในเรื่องของแคลคูลัสเนี่ยเขาถือว่าเป็นพื้นฐานพื้นฐานทางคณิตศาสตร์สำหรับคนที่เรียนในศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับทางวิศวะนะครับแล้วก็วิทยาศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของบัญชีเศรษฐศาสตร์อะไรก็ตามนะครับก็ใช้แคลคูลัสเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้แคลคูลัสที่เข้มข้นนะครับเพราะนั้นมันไม่ได้หมายความว่ามันจะจำกัดอยู่แค่วิศวะหรือว่าวิทยาศาสตร์
อืม ค่ะ
นะครับมันคือมันสามารถไปอยู่ในกับทุกๆเรื่องได้
จริงกำลังคิดว่าคนเป็นหมอก็ยังต้องคำนวณเลยนะ เพราะว่าถึงเวลาผ่าตรงผ่าตัดอาจารย์ก็ยังต้องมีการแบบว่าต้องปริมาณของยาสลบเท่าไหร่ถึงจะแบบพอดีอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโอ้จริงๆแล้วกลายเป็นว่าคำนวณมันอยู่ทุกวิชาชีพอยู่ในทุกส่วนต่างๆของการใช้ชีวิตของเราด้วย
ส่วนนั้นคือเรื่องของประสบการณ์ก็มีส่วนนะครับคือคือเรื่องของ
อืม
ตัวเอกสารที่บอกเลยว่าจะต้องให้โดสยาเท่านั้นสำหรับคนที่น้ำหนักเท่านี้อายุเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือมันจะมีตัวเอกสารเข้ามาแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือมันมาจากประสบการณ์ของแพทย์ท่านนั้นๆครับ
ค่ะ ค่ะ
คือมองรูปร่างปุ๊บสามารถบอกได้เลยว่าเฮ้ยประมาณเนี้ยต้องให้โดสยาเพิ่มเพราะว่าโดสเดียวไม่พอแน่ๆเลยอะไรเงี้ย
แต่มันก็คือขั้นตอนในเรื่องของการคำนวณเนี่ยแหละนะคะ เกี่ยวกับคณิตศาสตร์
การสังเกตก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกระบวนการของคณิตศาสตร์นะครับ
เหรอคะ
ใช่คือคณิตศาสตร์จริงๆเนี่ยมันมีทั้งคณิตศาสตร์ที่เป็นทางคณิตศาสตร์บริสุทธิ์แล้วก็คณิตศาสตร์ประยุกต์เพราะนั้นเวลาประยุกต์เนี่ยมันก็จะประยุกต์ไปกับเรื่องอื่นๆเรื่องต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตเรามากขึ้นแต่ว่าในส่วนของคณิตศาสตร์ที่เป็นบริสุทธิ์เนี่ยก็จะเป็นการศึกษาในทางด้านคณิตศาสตร์ตรงๆเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของพวกนิยามทฤษฎีต่างๆนะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ ก็แปลว่าเอาจริงๆ ตอนนี้ใครที่รู้สึกว่าทำไมวิชาชีพที่ฉันเรียนอยู่เนี่ยต้องเรียนคณิตศาสตร์ด้วยไม่เห็นจะเกี่ยวเลย กลายเป็นว่าพอฟังท่านอาจารย์เสริฐพูดแบบนี้ปุ๊บอะมันอยู่ในทุกๆส่วนอะจริงๆ ยังไงก็ต้องเรียน มันจะเป็นอะไรที่อ่ะก็ตอนนี้มันมีนักศึกษาหรือว่านักเรียนหลายๆคนรู้สึกว่าฉันไม่ต้องเรียนเลขก็ได้ ทำไมต้องมาเป็นวิชาพื้นฐาน ทุกคนจะเรียกร้องแบบนั้น
อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งครับซึ่งมันจะเกิดขึ้นกับปัจจุบันมากขึ้น
อืม
เหตุผลหนึ่งเลยที่เด็กจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมฉันต้องมาเรียนคณิตศาสตร์ในเมื่อไม่เห็นมีความสำคัญไม่เห็นมีอะไรเลยนั่นคือโดยส่วนใหญ่อะเด็กกลุ่มนี้จะเป็นเด็กกลุ่มที่เรียนคณิตศาสตร์มาแล้วบ้าง
ค่ะ อืม
นะครับบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมองว่าเฮ้ยบางอย่างมันต้องมีเรื่องของการคำนวณคือจริงๆคณิตศาสตร์เนี่ยถ้าบางคนบอกว่าไม่จำเป็นต้องเรียนสูงขนาดนี้ก็ได้ไหม
ค่ะ
เพราะบางคนบอกว่าเฮ้ยเรียนมาไม่ได้ใช้เลยซึ่งถามผมผมก็บอกว่าก็ก็ส่วนหนึ่งไม่ได้ใช้เพราะว่าคณิตศาสตร์ชั้นสูงเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นการฝึกการคิดของเราแล้วก็เอาไว้ใช้ในการทำงานที่เป็นระดับสูงแต่ถ้าเป็นระดับปกติชาวบ้านชาวช่องหรือว่าแม้กระทั่งเราไปจ่ายของตลาดเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ต้องใช้ขนาดนั้นก็ได้เอาแค่บวกลบคูณหารธรรมดา
เอาจริงๆก็ไม่ธรรมดานะคะ จากการที่คำนวณโปรโมชั่นมา
<laughs>
ยังต้องถามอยู่ตลอดเวลา มันเหมือนเป็นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์อะ
ใช่ครับอ่ะอันนี้พอพี่นิตาพูดถึงเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับก็เป็นตัวสำคัญมากนะครับเป็นตัวสำคัญมากการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะคิดคำนวณในรูปแบบพวกนี้ได้ทั้งหมดเลยเพียงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับส่วนใหญ่ก็กดสูตรกดคำนวณกดปุ๊บได้คำตอบปั๊บ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะนั้นพอกดปุ๊บได้คำตอบปั๊บทุกคนก็จะไม่รู้ว่ามันมาจากไหนมันคิดยังไง
ว่ามีทางลัด แต่ถ้าเกิดเราเริ่มแบบว่าจากมือของเราหนึ่งสองสามไปเลย มันก็จะจำได้
ใช่ครับผมทุกอย่างครับอย่างที่บอกไปในครั้งที่แล้วว่าลงมือปฏิบัติทำซ้ำซ้ำซ้ำมันก็จะทำให้เราอะเข้าใจแล้วก็ติดตัวเราไปด้วย
ค่ะ
ผมเชื่อว่าถ้าคุณบวกลบเลขเนี่ยร้อยครั้งเนี่ยผมว่ามันก็ต้องจำได้แหละจะบอกว่าตัวเองบวกลบเลขไม่ได้หรอก
อืม ค่ะ
นะครับคือคุณเจอโจทย์เดิมๆซ้ำๆเดิมๆโจทย์นี้ทำไม่ได้วันนี้ทำไม่ได้ ลองทำโจทย์แนวเนี้ยซ้ำข้อแรกลองดูตัวอย่างลองดูเฉลยทำแบบนี้ข้อสองมาคล้ายๆกันลองฝึกทำฝึกทำฝึกทำดูผมเชื่อว่าพอทำไปเรื่อยๆเนี่ยวันหนึ่งเราเจอโจทย์แนวเนี้ยเราก็จะรู้ว่าอ๋อต้องทำแบบนี้
ซึ่งจะเข้มข้นมากสำหรับน้องๆที่เรียนอยู่ในมัธยมศึกษาตอนปลาย
ใช่
จนถึงระดับปริญญาตรี ปริญญาโท ที่มันจะต้องมีโจทย์แบบนี้ให้ได้ทำ ถูกไหมคะ
ใช่ครับผมจริงๆแล้วก็คือความเป็นคณิตศาสตร์วิชานี้เป็นวิชาประหลาดนั่งฟังอย่างเดียวไม่ได้นะ
ต้องจดเหรอคะ
ต้องจดต้องคำนวณต้องคิดตามด้วยนะครับคือมันนั่งฟังอย่างเดียวมันจะลอยๆว่าเอออ๋ออย่างนี้อ๋ออย่างนี้อ๋ออย่างนี้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าพอถึงเวลาลงมือทำอ่ะมันจะทำไม่ได้มันจะเขียนไม่ได้
โอ้จริง เหมือน เหมือนเรารู้มาแล้วเนาะ แต่ถึงเวลาถ้าเกิด อ๋อ รู้ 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 แต่ว่าไม่ได้ลงมือทำจริงๆ บางทีเอามาทำจริงๆก็ทำไง
ใช่ครับ
ลืมไปแล้ว
แต่ถ้าเราทำแบบนี้ซ้ำๆบ่อยๆซ้ำๆบ่อยๆเนี่ยเราจะจำติดตัวเราจะจำได้
กำลังคิดว่าเหมือนตอนท่องสูตรคูณน่ะ ถามว่าจนถึงทุกวันเนี้ยก็ยังจำได้อยู่ แต่จำได้แค่แม่สิบสองนะคะ มากกว่านั้นเนี่ย <laughs>
จริงๆเราเราไม่ได้มองถึงคำว่าสูตรคูณแม่สิบสองหรืออะไรก็ตามมันเป็นกุศโลบายผมใช้คำนี้แล้วกันอันนี้เอาเป็นความคิดของผมนะมันคือกุศโลบายให้เด็กเนี่ยได้ท่องเลขพวกนี้เหตุผลก็คือว่าเลขพวกนี้เป็นเลขที่ไม่ได้มีจำนวนเยอะนะครับอย่างเช่นสูตรคูณแม่สองแม่สามแม่สี่อะไรพวกนี้ถึงเต็มที่คือแม่สิบสองเพราะว่าพอมันสูงกว่าแม่สิบสองขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะเพราะนั้นพอเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยมันจะจำค่อนข้างยาก
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะนั้นพอจำค่อนข้างยากเนี่ยวิธีการที่จะคูณเลขพวกนี้มันก็เลยต้องมาเขียนทดในกระดาษคือไม่จำเป็นต้องจำสูตรคูณแต่ว่าเขียนทดในกระดาษได้ซึ่งการเขียนทดในกระดาษเนี่ยเวลาเราคูณตัวเลขเราก็จะคูณตัวเลขที่มันไม่เยอะแล้วก็ทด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 ไว้มันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ที่เราท่องจนถึงแม่สิบสองเนี่ยเพื่อให้เราสามารถที่จะเอามันมาต่อยอดในเรื่องอื่นได้นั่นเอง
ค่ะ ค่ะ นี่คือสำคัญมาก นี่เราคุยกันมาสองหนเนี่ยทำให้เห็นว่าความสำคัญของคณิตศาสตร์เนี่ยมันอยู่ในพื้นฐานการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นขอคำแนะนำท่านอาจารย์หน่อยค่ะว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ที่เขาเริ่มต้นตั้งแต่ลูกเล็กๆเนี่ยมันจะต้องบอกว่าเริ่มให้ลูกได้เรียนรู้หรือว่าสอนให้ลูกได้ท่องจำอะไรยังไงแบบไหนบ้างคะหรือว่าจะต้องแบบสนุกกับเขายังไงอะไรเงี้ย
จริงๆผมมองว่าปล่อยให้เป็นไปตามระบบครับคือถ้าตอนนี้ในเรื่องของการเรียนเนี่ยมันก็มีโรงเรียนทางเลือกนะครับโรงเรียนทางเลือกเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเน้นในเรื่องของการมานั่งเขียนสมการเขียนบวกลบคูณหารเขียนอะไรเงี้ยเขาจะให้เล่นสนุกกับของมากกว่าว่าอย่างเช่นมีมะม่วงสามลูกกองนึงมีมะม่วงอีกสองลูกกองนึงถ้าเอาสองกองนี้มารวมกันจะได้มะม่วงกี่ลูกอย่างเงี้ยเพราะนั้นเขาจะปล่อยให้เด็กเล่นกับแบบนี้มากกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับให้เด็กเล่นกับเรื่องพวกนี้เพื่อให้จดจำรูปแบบวิธีการต่างๆให้เด็กสามารถนับสิ่งของได้รู้จักการนำสิ่งของมารวมกันหรือว่าการแบ่งแยกกลุ่มหรืออะไรก็ตามต่างๆซึ่งพอเด็กเข้าใจแล้วอ่ะเขาถึงมาพูดว่าอ๋อถ้าเรามีเลขนี้บวกกับเลขนี้ได้อะไรเลขนี้คูณกับเลขนี้ได้อะไรนะครับมันก็จะเป็นรูปแบบรูปแบบหนึ่งซึ่งโรงเรียนทางเลือกเนี่ยถ้าถามผมผมว่ามันฝึกให้เด็กได้คิดแล้วก็สนุกสนานไปด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าการเรียนรู้ของเด็กกลุ่มนี้ก็อาจจะ
ค่ะ
ช้ากว่าระบบนิดนึง แต่ว่าสุดท้ายถ้าเด็กได้เรียนตามระบบของโรงเรียนทางเลือกเต็มๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีความสามารถเทียบเท่ากับเด็กที่เรียนปกติเลย
ก็แปลว่าเอาจริงๆเหมือนเดิมค่ะที่เลี้ยงเลี้ยงกันอยู่ใช่ไหมให้นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันก็จะมีวิธีการที่จะให้ลูกได้เรียนรู้อ้าวอันนี้อันนี้เท่านี้เท่านี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ จริงๆจะปล่อยให้เด็กเล่นไปเลยก็ได้
ค่ะ
ให้เด็กเล่นให้เด็กเรียนรู้ครับ ให้เด็กเล่นให้เด็กเรียนรู้ แล้วก็ค่อยๆเอาความเป็นคณิตศาสตร์เนี่ยใส่เข้าไปเรื่อยๆ อย่างเช่น
อืม
บ้านไหนอาจจะขายของอย่างเงี้ยก็อาจจะให้ลูกมาช่วยทอนเงินอย่างเงี้ยแรกๆก็อาจจะยังทอนไม่ได้ แต่พอเขาเริ่มทอนได้เริ่มสนุกเริ่มอะไรอย่างเงี้ยเด็กอ่ะด้วยความที่อยากจะเล่นอยู่แล้วอ่ะเขาก็จะมีความสนุกแล้วก็เขามีความภูมิใจอย่างหนึ่งครับเวลาที่เขาทำได้
ยังไง ค่ะ อ๋อ
มันก็คือเป็นเป็นในเรื่องของจิตวิทยาอีกประเภทหนึ่งที่เข้ามาว่าเฮ้ยพอเด็กทำได้เนี่ยเขารู้สึกว่าได้รับคำชมจากพ่อแม่เขาก็จะมีความกระตุ้นมีแรงฮึกเหิมขึ้นมาในการที่อยากจะทำเรื่องพวกนี้ต่อ
ค่ะ ก็คือให้สนุกแล้วก็เรียนรู้ไปกับมันนะคะ
ใช่
ซึ่งก็ไม่ต้องเร่งรัดมาก ไม่ใช่ว่าลูกขวบหนึ่งหรือว่า สองสาม เดือนจะให้ท่องสูตรคูณแล้วก็ไม่จำเป็นขนาดนั้น
จริงๆจริงๆผมเจอเด็กอยู่คนหนึ่งที่พ่อแม่เนี่ยตั้งเป้าไว้เลยว่าอยากให้ลูกเขาอะคือเก่งนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเด็กคนนี้เขาก็ไปสอบโอลิมปิกครับแต่ว่าสอบข้ามรุ่นนะตอนเขาเรียนอยู่ป หนึ่ง ป สอง ป สาม
ค่ะ
แต่พ่อแม่ให้เขาไปสอบรุ่นของป สี่ ป ห้า ป หก ก็คือกระโดดไปเทียบเท่ากับเด็กป หก เลย
ค่ะ
ถามว่าพอผมไปสอนเขาเนี่ยเขาก็ถูกสอนมาจากติวเตอร์จากอะไรหลายๆอย่างให้มีกระบวนการคิดหรืออะไรก็ตามหลายๆอย่างเนี่ยจุดหนึ่งที่ผมผมถามเด็กว่าทำไมถึงคิดแบบนี้เด็กบอกว่าก็ติวเตอร์สอนมาแบบนี้แล้วทำแบบนี้แล้วมันก็เร็วผมบอกใช่ครับเร็วแต่ว่ากระบวนการคิดมันไม่ถูกมันจะทำได้แค่โจทย์บางโจทย์
อืม มันโดนรัดไปแล้ว
ใช่มันทำได้โจทย์บางโจทย์แต่มันจะไม่สามารถทำได้กับโจทย์ทุกโจทย์เพราะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นกระบวนความคิดนะครับคือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณลัดกระบวนการมันลัดได้แค่บางเรื่อง
ค่ะ
แต่มันไม่ได้สามารถลัดได้ทุกเรื่อง
อย่างเงี้ยมันก็จะแปลว่าเหมือนที่เด็กๆที่เขาเรียนในโรงเรียนปกติด้วย แล้วพอไปเรียนพิเศษใช่ไหมคะ มันก็จะมีติวเตอร์แต่ละท่านหรือว่าอาจารย์แต่ละท่านก็จะมีวิธีการสอนที่แตกต่างกันไป เอาแค่ตอนนี้อาจารย์คะเราถ่าย TikTok เนี่ย มันก็จะมีคนเอามาแชร์ เหมือนกับว่าเอาทางลัดเรียนคณิตศาสตร์แบบคนจีนแบบนี้แบบอินเดียแบบนี้ แล้วเอานี่มาใส่อันนี้นี่มาใส่มานี่แล้วได้คำตอบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็คืออะไรคะ มันคือความสนุกของการคำนวณเหรอคะ หรือมันยังไงคะ
คือในมุมมองของเด็กเนี่ยอาจจะบอกว่าเนี่ยเรียนคณิตศาสตร์แบบนี้สนุกจะตายเนี่ยเอาเส้นมาขีดขีดกันแล้วก็มานับจุดเนี่ยมันสนุกกว่าการมานั่งท่องสูตรคูณอีกแต่ถามว่าประโยชน์ของการท่องสูตรคูณคืออะไร
เราจะได้เข้าใจพื้นฐานไหมว่าถ้าสอบ
จริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างทุกอย่างใดๆในโลกนี้ <laughs> ผมใช้คำนี้เลยแล้วกัน ทุกอย่างใดๆในโลกนี้ที่เกี่ยวกับคณิตศาสตร์เนี่ยรากฐานพื้นฐานเนี่ยนะครับเกี่ยวกับการคูณมันก็คือมีรูปแบบเดียวนั่นแหละนะครับเพราะนั้นไม่ว่าเราจะเอาวิธีการอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยมันจะสอนได้กับแค่เด็กเล็กๆเท่านั้นครับก็คือให้เด็กสนุกสนานให้เด็กได้เรียนรู้ให้เด็กได้รู้สึกว่าไม่เกลียดคณิตศาสตร์
ค่ะ
แล้วก็เรียนรู้มันไปพอเรียนรู้มันไปปุ๊บสิ่งที่เด็กพวกนี้ต้องเจอสุดท้ายคืออะไรครับก็ต้องกลับมาในรูปแบบ pattern form เหมือนเดิมก็คือต้องเป็นการคูณในรูปแบบปกติสองคูณสามได้หกนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถามว่าถ้าเราใช้การขีดขีดขีดเพื่อดูการคูณกันเนี่ยผมถามย้อนกลับเหมือนเมื่อกี้เลยว่าห้าสิบเกิดจากอะไรคูณกัน
ค่ะ ห้าคูณสิบ
อ่ะถามว่าห้าคูณสิบอย่างเดียวไหม
ไม่ค่ะ
ก็ยังมีตัวอื่น
ยี่สิบห้าคูณสอง
อ่ะใช่นะครับเพราะนั้นเพราะนั้นตัวเนี้ยคือถามว่ามันไม่สามารถเอาไอ้ตัวขีดเส้นๆแบบเมื่อสักครู่นี้มาสร้างสรรค์สิ่งตัวนี้ได้มันเกิดจากอะไรครับมันเกิดจากประสบการณ์เกิดจากการที่เราคิดว่าเฮ้ยเลขตัวเนี้ยมันจะเกิดจากอะไรคูณกันได้บ้าง
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นทุกอย่างมันก็ย้อนกลับมาที่กระบวนการคิดที่เป็นการคูณแบบปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราเมื่อกี้นะครับเราพูดไปถึงแล้วว่าในทางคณิตศาสตร์มันมีทั้งตัวเลขและตัวแปรตัวเลขเราคำนวณแบบนี้ได้โดยการเอาขีดมาขีดเนี่ยแล้วถามว่าตัวแปรเราจะทำยังไง
ค่ะ
นะครับมันไม่ได้นะครับ
ก็แปลว่าสุดท้ายนะ พื้นฐานดีที่สุด พอพื้นฐานปุ๊บ
ใช่
แล้วเราจะไปเรียนต่อยอดใดๆ ก็มันก็ทำให้เราง่ายขึ้น หรือแม้กระทั่งพอเราไปเรียนติวเตอร์ มันจะมีทางลัดนู่นนี่นั่นนู่นสารพัด ก็เอาไว้ให้รู้ประดับความรู้ว่า อ๋อ ทำแบบนี้ก็ได้ หรือว่าบางทีถ้าเราจะไปใช้ในเหตุใดๆ ก็อาจจะใช้สิ่งนี้ได้ แต่ตอนนี้ค่ะอาจารย์ค่ะ เราอยากรู้ว่าแล้วในชีวิตประจำวันที่เราต้องมีพื้นฐานจากการสั่งสมของเรามาเนี่ย มันจะเกิดประโยชน์ มันจะมีประโยชน์อย่างไรกับการใช้ชีวิตของเรา ถ้าเรารักที่จะเรียนรู้คณิตศาสตร์ แบบไม่ยี้ แบบฉันไม่เอาหรืออะไรอย่างนี้เลยเนี่ย มันจะเป็นประโยชน์กับเราอย่างไรบ้าง ซึ่งอันนี้ฝากไว้ก่อน
ได้ครับผม
เวลาหมด <laughs> เดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันใหม่นะคะอาจารย์คะ
<laughs>
เดี๋ยวเราจะได้กลับมาบอกสิ่งเหล่านี้ เพราะเชื่อว่าหลายๆคนเป็นปัญหาอยู่ อย่างแม่บ้านที่ช้อปปิ้ง หรือแม้กระทั่งตอนนี้เรื่องของเศรษฐกิจหลายคนอยากจะกู้ยืม
อ่ะ
อยากจะซื้อรถ อยากจะซื้อบ้าน คำนวณยังไงคะอาจารย์ หรืออะไรที่เราควรจะรู้ แม้กระทั่งง่ายๆ ไอ้แค่การคิดเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะต้องคิดยังไง หรือถ้าใช้เครื่องคิดเลข ใช้ยังไง <laughs> มันต้องมีวิธีใช่ไหมอาจารย์
เพราะนั้นครั้งหน้านะครับแม่บ้านสายช็อปเนี่ยอาจจะต้องมาฟังกันนิดนึงครับว่าอะไรที่เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเราเองนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือคณิตศาสตร์เนี่ยมันเป็นเรื่องของตัวเลขเพราะนั้นตัวเลขเนี่ยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งแต่ว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะมีเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อ้าว นี่คณิตศาสตร์ไปอยู่กับอารมณ์กับความรู้สึกด้วย
<laughs>
เนี่ยแหละค่ะ บอกแล้วว่าคณิต Everything เพราะทุกสิ่งคือคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์มากๆเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คณิต Everything เพราะทุกสิ่งคือคณิตศาสตร์ โดยอาจารย์ประเสริฐอยู่สำราญ อาจารย์ประจำสาขาวิชาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ